ล้านนาธรรมล้านนาไท
ขอความเจริญในธรรม
ย
จงมีแด่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกคนทุกท่าน ที่มาร่วมสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมในวันนี้ ท่านทั้งหลาย การสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมถือว่าเป็นการ ทำให้กิเลสมันบาง เมื่อกิเลสมันบางจิตใจผ่องใสสะอาดบุญก็จะเกิดขึ้น บุญนั้นเกิดจากการสวดมนต์ปฏิบัติสมาธิภาวนาเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ การให้ทานมีอานิสงส์อยู่ แต่ว่าการให้ทานนั้นมีอานิสงส์น้อยกว่าการรักษาศีล การรักษาศีลก็มีอานิสงส์น้อยกว่าการเจริญเมตตาภาวนา เพราะการเจริญภาวนานั้นนอกจากจะช่วยตัวเองให้หมดจดจากอาสวะกิเลสแล้วก็ยังสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นให้ หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสได้ การเจริญภาวนามีสองอย่างด้วยกัน มีทั้งสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนา สมถะเป็นอุบายทำให้เกิดสมาธิ วิปัสสนาเป็นอุบายทำให้เกิดปัญญา วันนี้จะขอคุยเกี่ยวกับเรื่องของตัวสมถะ ตามแนวทางแห่งครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาไทย ญาติโยมสาธุชนทุกท่านเป็นที่สังเกตว่าครูบาเจ้าศรีวิชัยอริยสงฆ์ในล้านนาพร้อมทั้งลูกศิษย์ลูกหาของท่าน เวลาท่าน จะปฏิบัติกรรมฐานก็จะเอาลูกประคำหรือว่าลูกนับ ซึ่งมี108 เม็ดด้วยกันคล้องอยู่ที่คอแล้วก็เอาออกมานับ ประคำนี้ไม่ได้เป็น เครื่องประดับ ในความเชื่อของชาวล้านนาวัดปฏิบัติของครูบาเจ้า ประคำเป็นเครื่องปฏิบัติกรรมฐาน เราไม่ได้ใช้ประดับตกแต่งกายให้สวยงามแต่ใช้เป็นเครื่องปฏิบัติกรรมฐาน เวลาปฏิบัติกรรมฐานครูบาท่านก็จะเอาประคำมาถือไว้ หายใจเข้าเป็นพุทหายใจออกเป็นโทและนับ1เม็ด ให้ครบจำนวน108เม็ด 108 เม็ดมาจากอะไร มาจากพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณของพระรัตนตรัย ครบ108ประการพอดี ก็เท่ากับว่าเรานั้นได้พุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังฆานุสติ น้อมรำลึกนึกถึงพระรัตนตรัยเป็นอารมณ์กรรมฐาน หนึ่งรอบก็เท่ากับหนึ่งฐาน เมื่อได้หนึ่งรอบแล้ว ท่านก็จะเดินจงกรมซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอพอประมาณ แล้วก็กลับมานั่งกรรมฐานนับประคำพุทโธ พุทโธอีกหนึ่งรอบ นี่ก็ถือว่าเป็นรอบหนึ่งของพระกรรมฐาน และที่ท่านคล้องคอเอาไว้ญาติโยมทุกท่านไม่ได้เพื่อความสวยงาม ไม่ได้เพื่อความขลัง แต่เป็นอนุสติเครื่องเตือนใจ ว่าเรามีพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่กับตัวของเรา เราควรที่จะเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง อย่าพึ่งสิ่งอื่น ต้องพึ่งพระรัตนตรัย พึ่งตัวเอง เอาพระรัตนตรัยเป็นตัวอย่าง เป็นอุทาหรณ์ เวลาจะทำอะไรไม่ดีที่มันผิดจารีตศีลธรรม ก็ให้ก้มมองประคำ ซึ่งเป็นตัวแทนของพระรัตนตรัย แล้วก็จะเกิดความสังเวชว่าถ้าหากทำอะไรแล้วพระรัตนตรัยก็จะไม่ปกป้องดูแลคุ้มครอง ตัวของเราก็จะเกิดอกุศลธรรมขึ้น ให้เป็นเครื่องเตือนจิตเตือนใจ ดังนั้นการนับประคำหรือว่าการแขวนประคำของพระสงฆ์ในล้านนา เป็นการแขวนไว้เพื่อเป็นอนุสติเครื่องเตือนใจ ให้ระลึกถึงพระรัตนตรัยและเป็นเครื่องบริกรรมในการทำกรรมฐานในสายของการปฏิบัติตามแนวทางของครูบาเจ้าศรีวิชัย อันนี้เป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่ง ซึ่งการปฏิบัติธรรมแบบนี้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านเป็นที่นิยมในล้านนา มีพระอริยสงฆ์เกิดขึ้นด้วยการนับประคำนี้เป็นจำนวนมาก เช่นครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นประธาน ถือว่าเป็นอาจารย์ใหญ่ในสายนี้ มีครูบาชัยวงศาเป็นต้น ซึ่งปัจจุบันนี้อัฐิร่างกายสังขารของท่านก็ ไม่เน่าเปื่อย อยู่ที่วัดพระบาทห้วยต้ม อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน หรือแม้กระทั่งว่าครูบาเจ้าอภิชัยขาวปลี ลูกศิษย์ของครูบาเจ้าศรีวิชัย ท่านก็บริกรรมนับประคำ ตอนนี้สรีระสังขารท่านก็ยังอยู่ ที่วัดพระบาทผาหนาม ยังไม่ได้เสื่อมสลาย แม้กระทั่งว่าครูบาเจ้าวัดพระพุทธบาทตากผ้า ก็บริกรรมด้วยการนับประคำคล้องประคำตลอดชีพของท่าน เมื่อว่างเมื่อไหร่ก็นำมานับ เมื่อท่านละสังขารไปแล้วเผาเสร็จเรียบร้อยอัฐิของท่านก็กลายเป็นพระธาตุ ก็บ่งบอกให้เห็นว่าเป็นพระอริยสงฆ์อันเกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน แม้กระทั่งหลวงปู่ครูบาในยุคปัจจุบันหลายองค์ ครูบาเจ้าหลวงปู่ล่าตาทิพย์ เนี่ยวัดป่าตึงอำเภอสันกำแพงเสียชีวิตมรณภาพไปแล้ว ท่านก็ถือวัดปฏิบัตินับประคำเป็นอารมณ์กรรมฐาน ตอนนี้ร่างสังขารท่านก็ยังอยู่ ครูบาหม่อนเจ้าดวงดี อายุ104 ปี ท่านมรณภาพไปแล้วก็นับประคำบริกรรมเหมือนกัน ท่านละสังขารไปแล้ว ตอนนี้ ร่างกายสังขารของท่านก็ไม่เน่าเปื่อยก็ยังอยู่ รวมทั้งมีครูบาอาจารย์หลายองค์ด้วยกันที่มีพระธาตุ เมื่อตายไปแล้วมรณภาพไปแล้วก็เกิดพระธาตุขึ้น ก็ด้วยบริกรรมพุทโธนับประคำทั้งนั้น เป็นเครื่องบริกรรมอย่างหนึ่ง เป็นกรรมฐานอย่างหนึ่ง ก็อยากจะฝากญาติโยมทั้งหลายว่าการบริกรรมกรรมฐานมีหลายอย่าง หนึ่งในนั้นก็คือการบริกรรมด้วยการนับประคำและรำลึกถึงพระรัตนตรัยเป็นพุทธานุสติ ให้ท่านลองนำไปประพฤติปฏิบัติก็จะเห็นผล เห็นปาฏิหาริย์แห่งการปฏิบัติธรรม วันนี้ขออำนวยอวยพรให้ทุกคนทุกท่านจงประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัย อันได้แก่อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ